สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะ ก็ต้องบอกว่าใครที่ใช้บัตร Mastercard นะคะ เดบิต Mastercard ฝากเงินเข้าไปที่บัญชี Skrill คุณอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของการทำธุรกรรมบางอย่างที่ทำไม่ได้ ก็คือฝากเงินไปใช้ไม่ได้นะคะ แล้วก็มีคนถามมาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่วนตัวก็ได้ลองเหมือนกันแหละ แล้วก็เจอปัญหาเดียวกันนั่นนะคะ ก็คือใช้ไม่ได้นะคะ แล้วก็ ถอนก็ลำบากอีกตอนจะถอนนะคะ ก็คือ ต้องยืนยันอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ทีเนี้ยก็เลยไม่อยากจะแนะนำนะคะ ให้ใช้บัตร Mastercard ซึ่งถ้าใครใช้ไปแล้ว คุณมีเงินอยู่ใน Skrill ทั้งที่แบบ ใช้ไม่ได้อะนะคะ ก็แนะนำต้องหาหนทางถอนออกเท่านั้นนะคะ ทีนี้ ต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนกับ Skrill เนี่ยค่ะเขาหมายหัวไว้เลย <laughs> ใช้คำนี้ได้ไหมว่า คือเขามองประมาณว่า Mastercard เนี่ยค่ะ ไปเข้าข่ายในลักษณะของ คือเกี่ยวข้องกับการพนันนะคะ นะคือเหมือนประมาณนั้นนะเขาจัดหมวดไปว่าเป็นถ้าบัตรหมวดเนี้ยมักจะเกี่ยวข้องกับการพนันถึงแม้ว่า จุดประสงค์เรามันไม่ใช่ก็จริงอะแต่เรามี Mastercard อยู่ แต่เขาจำกัดไปแล้วค่ะ เราก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็เลยเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะ เพราะนั้นถ้าคุณต้องการจะฝากเงินเข้ามานะ ก็ ควรจะเป็นอย่างอื่นอย่างเช่นวีซ่าแบบนี้นะคะ ทีนี้คุณจะเห็นหน้านี้นะคะ เนี่ยตอนแรกนะเขาบอกว่าถอนได้เลยอันเนี้ย ถอนได้เลย นะคะ แต่ปัญหาก็คือ เพราะใช้บัตร Mastercard ค่ะ ก็เลยใช้ตัวเลือกนี้ไม่ได้ นี่แหละ เห็นไหมคะ จะทำอย่างง่ายดายซะหน่อยไม่ได้อีกนะคะ ก็เลยจะต้องใช้อันนี้ เนี่ย ถามว่าเป็นไปได้ไหม ได้ค่ะ เพียงแค่การ verify มันยุ่งยาก เนี่ยค่ะ จะต้อง verify account ซึ่งเดี๋ยวจะทำวิดีโอออกมา แต่เป็นวิดีโอที่ต้องบอกเลยว่า ยังไม่สมบูรณ์ เพราะว่า <laughs> verify ไปนะคะ ล่าสุดยังไม่ผ่านนะคะ ยังไม่ผ่านเดี๋ยวต้องทำใหม่นะ แต่ว่าเดี๋ยวจะทำวิดีโอออกมาก่อนเพื่อ ให้คุณได้เห็น เทคนิคคร่าวๆบางอย่างคุณอาจจะไปปรับใช้ของคุณได้ แล้วก็ยืนยันจนสำเร็จก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นเหตุผลนะว่า ทำไมถึงไม่แนะนำ Mastercard นะคะ เพราะนั้นหากใครที่กำลังจะโอนเงินเข้าไปที่บัญชี Skrill นะคะ ก็ Mastercard ต้องระมัดระวัง อาจจะลองดูก็ได้ค่ะ คุณอาจจะลองสัก 50 บาท ลองดูว่าคุณเจอปัญหาเดียวกันไหมอะไรอย่างเงี้ย นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ค่ะ นี่จะให้คุณดูหน้านี้นะคะ เนี่ยตอนคลิกมานะคะเขาก็บอกว่า สมมุติจะถอนเนี่ยเงิน 50 บาทเนี้ย แต่เนื่องจากว่าคุณฝากด้วยบัตร master card ซึ่งไม่สามารถถอนได้ด้วยเทคนิคนี้ ด้วยวิธีนี้ วิธีนี้ เห็นไหมคะ ก็เลยจะต้องไปใช้อีกวิธีหนึ่งที่ต้องทำการยืนยันใส่ข้อมูลเยอะมากนะคะ กว่าจะถอนได้ ประมาณนี้นะคะ ก็เท่านี้นะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ ฝากติดตามวิดีโอใหม่ๆด้วยค่ะ